สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้กันอีกแล้วค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ เราว่าด้วยเรื่องโชคชะตาไม่ได้กำหนดชีวิตเรา เรากำหนดชีวิตตัวเองนะคะ แน่นอนนะคะ ว่าด้วยเรื่องของโชคชะตาเนี่ย มีใครไหมคะที่เคยบ่น เคยบอกกับตัวเองว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างฉันนะคะ ฉันเป็นคนที่ดวงซวยนะ ฉันไม่มีโชคนะคะ ฉันเกิดมาพร้อมกับบลาบลาบลาที่มันแปลประมาณว่า เออ เรามันดวงไม่ดี หรือเพราะว่า ข้างบนกำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าดวงของฉันลิขิตมาว่าชีวิตฉันจะต้องแบบมีความยากลำบากยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญว่านะ ทุกคนน่าจะต้อง เคยพูดอะไรแบบนี้อย่างน้อยคนละครั้งสองครั้งใช่ไหมคะ แน่นอนว่าขวัญเองก็เหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ เอ่อ เรื่องราวในบทนี้นะคะ ของหนังสือเล่มนี้ก็คือ เอ่อ Top สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นได้นะ เขาบอกว่า ไม่จริงนะคะ แน่นอนเขาก็ต้องปฏิเสธใช่ไหม ตามคอนเซ็ปต์ของหนังสือนะคะ อ่า เราเชื่อจริงๆหรอว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเป็นเพราะโชคชะตา ไม่ใช่เป็นเพราะตัวเราเองนะคะ อืม เขาบอกว่าเขาอะเห็นด้วยนะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แล้วก็คงเป็นที่โชคชะตานั่นแหละ ที่ทำให้คนเราอะเกิดมาในฐานะที่แตกต่างกัน เกิดมาในสถานที่ที่ต่างกัน ในครอบครัวที่ต่างกันใช่ไหมคะ แต่ผู้เขียนก็คือคุณเชอร์มานเนี่ยบอกว่านอกจากนั้นน่ะ ไม่เกี่ยวกับโชคชะตาและ นอกจากนั้นน่ะ เราเลือกได้ทั้งหมดนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ นับตั้งแต่วันที่เราคิดและเราสามารถทำอะไรเองได้นะคะ ทั้งหมดนั้นก็คือทางเลือกของเรานะคะ และแน่นอนว่าขวัญก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะว่านี่คือเพจหรือเอ่อช่องที่ชื่อว่า Khwanta ชีวิตเลือกได้เนาะค่ะ ขวัญก็เห็นตรงกันเลยค่ะว่านอกจากเรื่องของการเกิด ในชาติตระกูลใดชาติตระกูลหนึ่งในครอบครัวบางครอบครัวในจังหวัดหนึ่งหรือในประเทศเทศประเทศหนึ่งเงี้ยค่ะ อืม นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วอ่ะ เราเลือกเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ อืม เขาบอกว่าให้เราอะโยนคำว่าโชคชะตาทิ้งไป แล้วจากนั้นให้โฟกัสที่ตัวเราเองนะคะ ต่อไปนี้นะ อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับคำว่าโชคชะตาหรือ อ่า destiny อีกนะ คือคำว่าโชคชะตาในความหมายที่เขาพูดถึงอ่ะ มัน มันหมายถึงคำที่ใช้ในการบ่น เอ่อ บ่นถึงชีวิตของตัวเราเองประมาณนี้นะคะ อืม มันไม่ได้หมายถึงแบบ destiny แบบว่า เออ เราพบ คู่รักหรือเราพบแฟนอะไรอย่างงี้นะ เออ มันหมายไป หมายความไปในแง่ที่เป็น negative นิดนึงเนาะ อืม เขาบอกว่าอย่าบ่นหรืออย่าพูดอะไรเกี่ยวกับโชคชะตาของตัวเราเองอีกแม้แต่เพียงครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าให้พูดคำนี้ค่ะ พูดคำว่า มันคือผลลัพธ์จากการกระทำของเราเองนะคะ ให้พูดคำนี้ถ้าเราอยากจะสำเร็จนะ เพราะว่า คนที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะไม่โทษโชคชะตาไปตลอดชีวิตนะคะ มีแต่คนที่ทำไม่ได้เท่านั้นแหละที่จะโทษโชคชะตานะคะ อืม แล้วก็คิดว่าตัวเองอะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรไม่ได้เลยเนาะอืม แต่ว่าคนที่ทำได้หรือคนที่สำเร็จเนี่ยไม่เคยโทษโชคชะตาของพวกเขาเลยนะคะ พวกเขาอะอยู่เหนือโชคชะตา หรือที่เคยได้ยินคนที่ เขาทำได้เขาบอกว่าเออเขาเป็นคนเหนือดวงเขาไม่เชื่อดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรๆในชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็เลย possible นะคะหรือว่าเป็นไปได้นั่นเองเนาะอืมแน่นอนบทสรุปก็คือจำไว้อย่างเดียวเลยนะว่าทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยคือผลลัพธ์จากสิ่งที่เรากระทำนะคะและไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ อ่าเรารวยก็เพราะว่าเราทำใช่ไหมคะเออเราทำบางสิ่งบางอย่างหรือเราไม่รวยก็เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบทเนี้ยเขายังไม่ได้พูดถึงในแง่ของ จิตใจนะหรือในแง่เกี่ยวกับเออ manifestation หรือกฎแรงดึงดูดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดถึงแค่ลงมือทำแล้วมันก็เกิดเนาะซึ่งในแง่นั้นนะขวัญก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันก็ต้องมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเรื่องของจิตใจอยู่แล้วเนาะโอเคแต่ขวัญไม่ได้พูดในถึงในที่นี้นะคะแต่ขวัญแค่จะบอกว่าในบทนี้เนี่ยที่เขาพูดถึงว่าเออเราอย่าไปโทษโชคชะตานะคะเพราะว่าทุกอย่างอะมันเกิดจากตัวเราเองนะคะตัวเราเองนะคะซึ่งมันก็ตรงกันแล้วก็มันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับกฎแรงดึงดูดเลยนะที่เขาเชื่อว่า ทุกอย่างเกิดจากจิตของเราจิต จิตอยู่ตรงไหน <laughs> จิตก็คืออยู่หลายตรงนะคะเออแล้วแต่ว่าเออเราเรียนศาสตร์แบบไหนหรือนิยามจิตยังไงเนาะเอออาจจะเป็นที่สมองหรือเปล่าหรือตรงหัวใจนะคะอืม เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนาะเอาเป็นว่านะคะทุกคนเมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วขวัญหวังว่าคุณจะไม่โทษโชคชะตาที่ตัวเองเกิดมาที่เป็นเนกาทีฟนะแต่ว่าให้ท่องคำนี้ไว้ในใจค่ะ มันคือผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเราเองค่ะทุกคน วันนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ